เฮ้ยมึงออกให้เนียนดิ
ตำรวจ ออกง่ายเลยกันกู ออกง่าย
ไม่ใช่เลยแค่ขับรถอยู่เนี่ย
จะบอกนายเบนจะออก
โอ้โหยากู
ไอ้เหี้ย ออกกันยังไง
โอ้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 
เอ้าใครวะ
ใหญ่โต ใครต่อ
ไอ้เหี้ยต้องต่อให้เลย โอ้ย
ใครโดนอ่ะ ไอ้เบส
โอ้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเบนกิน โอ้ โอ้โดนเบนกิน เฮ้ยใช่เหรอ
ดังกว่าเพลงที่กูแข่งกับตีแรง
ดังงั้น เฮ้ย
โคตรบอลใหญ่เยอะกูไม่ใช่ตอนนี้
ออกลอยเหี้ยอะไร
ฮะ
ออกมึงลองเต็มเลย
ไม่ใช่กูไอ้เบน
ฮะ
กูข้างล่างมัน
ใคร มึงที่ใครออก
ไอ้เบส
ไอ้เบนออกโทษ
ต่อให้
โอ้
ไอ้เหี้ยโคตรสุกอ่ะ
เบนออกดีดิ
ไอ้เบนออกกูที่อะไร
ออกดีดิ
ขามึงเรียก
ออกดี
เอ้ไอ้สัตว์นี่มึงเจอกู
เฮ้ย10 ล้อมาเว้ย
ยังไงวะ อุ้ย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย เอาเลยดีเอาเลยดี เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงดูไอ้
โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่มึงเอาออกไม่ได้เหรอ
ลองไง
ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้แบงค์ขับเข้าอ่ะ
ก็โคตรเข้าเลย
ได้
รถกูแม่ง
ได้ไง
อย่างไรไอ้สัตว์ รถกูไอ้เหี้ย
เอาไงเบน
บ้าพลังเลย
ไอ้เหี้ยโอ้บ้ากันที่ว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวก็มาเนี่ยตำรวจอ่ะ
กูว่าเลย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มันรับเกี่ยวกันเลย ลูกมีเส้นเทียบลงเบิ้ลอ่ะ
รถถังดิ
โอ้ย
เฮ้ยเขาจริงเหรอเฮ้ยล้อตำรวจว่าไงพวกเราเนี่ยเฮียก็ไปอยู่ด้วยนะ ผมขับไปครับคันนี้
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งได้รถกูไปแล้วเย้
ไอ้เหี้ยเอ๋เหี้ย
เอา
ลงไปลง เหี้ยนี่
ไปสนามบอลเด้อ
เป็นไงครับ
ไม่ใครออกได้เลยวะ
เป็นไงวะให้สองคันนี้เท่เปล่า ไป สนามบอล
ว่องตาย
เฮ้ย
สต็อป